ถามจอห์นนี่มา
ไปแล้ว
ก็ทะเบียนรถครับ อย่างของเมืองไทยเนี่ยก็จะขึ้นด้วยตัวหนังสือ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ แล้วก็จังหวัดก็เราสามารถตั้งได้
อ่า
มีตั้งได้นะครับ ก็วิธีการตั้งก็จะมาตั้งในหัวข้อ 5.8 ฐานข้อมูลนะครับ แต่ตอนนี้เราเลือกที่มีของเมืองไทยไปก่อนเลือกเป็นกรุงเทพนะครับ ทะเบียนรถอย่างนี้ครับ ที่เมืองไทยจะใส่ตัวหนังสือ จะใส่ตัวหนังสือและตามด้วยตัวเลขครับ
โอ้โห
ถ้าของที่เราก็น่าจะ ก็ใส่เป็นหนังสือและตามด้วยตัวเลขถ้าตัวหนังสือไม่ต้องเว้นนะครับ
ป้ายแดง ป้ายแดงหมายว่ารถไม่
ของที่เมืองไทยเป็นรถใหม่
รถใหม่ทะเบียนยังไม่เสร็จ
ใช่ครับ ของที่ไทยจะเป็นป้ายแดงอยู่นะครับนี่ก็คือเป็นรถใหม่ แล้วก็
ประมาณกี่ปีครับ
เดือนสองเดือนนะครับ
อ่า
พอได้ป้ายขาวก็
บ้านเราป้ายชั่วคราว
ใช่ป้ายแดงคือป้ายชั่วคราว
ป้ายชั่วคราว
ถ้าในของที่เราใช้สองช่องบนดีกว่าครับ จากนั้นยี่ห้อครับ ครับยี่ห้อก็ อันนี้เลือกตามใจชอบครับ ลองเลือกดูนะครับปุ่มตรงนี้อาจจะต้องใช้เมาส์ลากนะครับ ใช้เมาส์ลาก